เริ่มแล้วนะครับวันนี้วันแรกสำหรับการ รวมวงลูกทุ่งของเรา ตอนนี้อุยุอายะมากนะครับไม่รู้ใครเป็นใคร วันนี้วันแรกและตอนนี้เป็นชั่วโมงแรกเลยนะครับที่เรารวมกัน หมายถึงแรกจริงๆแรกเลย วันนี้ก็เลยให้พี่ๆเข้ามาช่วยกันเยอะหน่อยนะครับพี่ๆเข้ามาหลายคน มือคีย์บอร์ดตำแหน่งมือคีย์บอร์ดครบนะสองคน มีคีย์บอร์ดมาครบมีพี่ดาเป็นพี่เลี้ยง มีมี
พี่แก้มบอกว่าพี่แก้มจะมา
มีใครเป็นตาโซโล่ได้ไหมลูก ใครฉลาดกว่ากันเนี่ยไอไอมึนนี่กับ ไอไอมึนนุ่น
ไอ้นู่นโอ๊ย
ทุย
แก่แล้วเขาไม่ให้มาเล่นหรอก
โอ้ เออตอนนี้กำลังเลือกคนฉลาดเนี่ยเป็นตัวโซโล่อยู่นะปีที่แล้วตัวโซโล่เราจี๊ดมากปีนี้เรายังเครียดเครียดอยู่ คนหนึ่งก็ขี้เกียจซ้อมคนหนึ่งก็ซ้อมเยอะก็ไม่ได้อะไร โยนมือกีตาร์เบสนี่ครั้งแรกเลยนะครับนี่ ได้พี่เบียร์มาช่วย train ให้ อ่าลำพังครูไม่ครูไม่ไหวนะเพราะว่าครูทำโน้ตอยู่นะครับ มือกีตาร์กับมือเบสสองคน ส่วนดี percussion นี่วุ่นวาย วุ่นวายชิบหาย อะไรมึงเนี่ย เออ ดอมดอมยังอยู่เหมือนเดิมแล้วก็มีวิน แล้วก็ไอ้เก้า ไอ้เก้ามามาแก้ข้ออะไรมาสอบแก้ตัวไอ้เก้าตกเพียบเลยนะตกกี่วิชา โอ้นี่นี่ขนาดประถมนะไปอยู่มัธยมไม่ไม่รอดแน่ไม่มีใครตามให้แน่ เพิ่งเพิ่งไปสอบมาเสร็จแล้วก็กลับมาซ้อมช่วงนี้ช่วงบ่ายแล้วนะครับเมื่อเช้านี้ครูหมูติดประชุมแล้วก็มีซ้อมซ้อมแตรวงนะ ซ้อมแตรวง นี่พามาสำรวจสมาชิกก่อนอันนี้เป็นมือโซโล่นะครับน้องเกล ส่วนวันนี้ เปลี่ยนตัวกระทันหันเลยเออมืออันโต้ วันนั้น วันนั้นเราออดิชั่นมือแซกอันโต้แล้วแล้วก็เราคัดเลือกมาลงรายชื่อไปเรียบร้อย โอ้ยไม่ไม่สนเออนัดแล้วไม่มาถือว่าถือว่าเออเต็มใจสละสิทธิ์ เล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับครู <laughs> อ่าพอดีเอานัชชามาเอาน้องนัชชามาเป็นตากล้องนะครับ นะเพราะว่าวันนั้น วันนั้นครูครูให้นัชชาถ่ายรูปให้นัชชาถ่ายสวย ก็เลยเอามาเป็นตากล้องแต่ว่ามืออันโต้ขาดนัชชาเขาก็เป็นอันโต้อันโต้พอดี
ตากล้องตากล้องคนเดิมไปไหนไม่รู้
โดนไล่ออก โดนไล่ออกทุกตำแหน่งที่เขาเป็น <laughs> อ้าวปีนี้ยังไม่โดนไล่ออกในตำแหน่งไหนตำแหน่งไหนบ้าง โคตรมึนเลย เออ มึนสุดในประวัติศาสตร์ อ่ะก็เลยให้นัชชามาเล่นอันโต้แทนนะครับ เพราะว่านัชชาก็ขยันซ้อมอยู่นะครับ นัชชานี่หน่วยก้านดีขยันซ้อม ถึงจะเป็นน้องใหม่อันนี้ใหม่ล่าสุดเลยนะนัชชานี่ถือว่าเป็นน้องใหม่ล่าสุดที่ที่รับเข้าวงเลยนะครับใหม่ใหม่แบบเอี่ยมอ่องเลยเพิ่งจะมาเมื่อเดือนที่แล้วนี่ กระโดดข้ามขั้นไวมาก <laughs> มาเดือนเดียวได้อยู่วงลูกทุ่งเลย อ่าถือว่าดวงเขาแหละเพราะว่านัดไว้แล้วเขามือไอ้นี่ไม่มา เออแล้วเป็นครูด้วยนะครูไม่เหมือนชาวบ้านเขานะ ต้องมาโทรตามหนูมาเถอะลูกนี่ไม่มีทางเกิดขึ้นกับครูแน่นอนเคสนี้ ส่วนทีมเทรนเนอร์ก็มีน้องมุกกับ ไอ้มึนครับ เออแล้วก็ทำเป็ดนี่เอามาสามคนนะครับเอามาช่วยกันโซโล่มีพี่นิวแล้วก็ ไอ้สินไอ้ซับ แล้วก็ทำโบนนี่โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะได้นะ แต่เขาเขาเป่าเป่าดีที่สุด เออเป่าดีที่สุดในบรรดาที่วันคนวันที่เรามาออดิชั่นกันวันนั้น น่าจะสมองดีสุดแล้ว นะ นะมีไอ้แย้มกับไอ้ปาล์มนะครับ ส่วนฝั่งนี้เป็นนักร้องสองคนปีนี้ไม่ใช่ไม่กล้าใช้คำว่าพิธีกรเพราะว่าเขาให้มีนักร้องคอรัสได้นะครับ เออเรายังใช้ชื่อวงลูกทุ่งเหมือนเดิมนะครับเพราะว่า ถึงเขาจะเปลี่ยนชื่อวงเป็นอ่าดนตรีประยุกต์อะไรต่างๆในครูหมูก็ครูหมูยังอนุรักษ์ลูกทุ่งอยู่ ยังไงเราก็จะเอาเพลงลูกทุ่งไปเล่นนะครับบอกเลย ใครจะเล่นเพลงฝรั่งเพลงสากลเพลงอะไรก็ตามเราอนุรักษ์ลูกทุ่งครับผมใครจะว่าเชยก็เรื่องของเขานะครับ โอเคเดี๋ยวติดตามดูได้ทางช่อง YouTube ประถม อินดี้นะครับผมจะถ่ายไว้ให้ดูแบบละเอียดเลยนะครับ วันนี้ก็แค่มา นำเสนอทุกท่านเฉยๆว่าเราเริ่มแล้วนะ